ภาพที่หาดูยาก ท่านอ้น วัชรเรศ สละทรัพย์สินส่วนพระองค์ ทำบุญอยู่เป็นประจำ ภายหลังจากที่วาสนานาน่วม ผู้สื่อข่าวชื่อดังโพสต์รายงานว่า ท่านอ้น วัชรเรศ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จกลับประเทศไทยเป็นครั้งแรก พร้อมกับมีภาพของท่านอ้นที่สนามบินสุวรรณภูมิโดยมีคนไทยบางส่วนมารอต้อนรับ พร้อมเข้ากราบสมเด็จพระสังฆราชที่วัดราชบพิธ สักการะศาลหลักเมือง วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และวัดหงส์รัตนาราม ทั้งนี้เมื่อย้อนกลับไปเมื่อประมาณหนึ่งปีที่แล้ว ใน เฟซบุ๊ก หลวงพี่หมีนาทีทอง ได้เคยโพสต์ภาพที่หลายคนไม่เคยเห็น พร้อมระบุว่าท่านชายอ้น ท่านชายวัชรเรศ วิวัชรวงศ์ เป็นเจ้าภาพกัณฑ์เทศมหาชาติ ณ วัดวชิระธรรมปทีป ลองไอแลนด์ ท่านชายอ้นศรัทธาในพระพุทธศาสนา เข้าวัดทำบุญ สละทรัพย์สินส่วนตัวทำทานอยู่เป็นประจำ ท่านเป็นห่วงวัดอุตสา ซึ่งเป็นเพียงวัดเล็กๆวัดหนึ่งในมหานครนิวยอร์ก สอบถามความคืบหน้าที่พระธุดงค์ทำงานปรับปรุงวัดท่านชายอ้นเป็นคนอ่อนโยน มีอัธยาศัย กิริยาสุภาพนุ่มนวล ความประพฤติดีงาม สำรวมกายและวจี ท่านชายอ้นเป็นคนดีที่เรียบง่าย สมควรแก่การนำมาเผยแพร่เป็นตัวอย่างที่ดีแก่เยาวชนไทยที่ใช้ชีวิตในต่างประเทศ